สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมครับนะครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับกับผมกิรติอนันต์สวรรณชัย ช่อง Super Model Networks นะครับกับรายการของ SMD Queen ข้างๆผมนะครับผู้นำผู้บริหารนะครับที่ได้ให้เกียรติเข้ามาในสกู๊ปข่าวของเรานะครับแนะนำตัวนิดหนึ่งครับ
ค่ะ ดิฉันพัชรัตน์ธนาชัยรัตนพรค่ะ พี่รัตน์ค่ะ
คุณรัตน์นะครับและด้านข้างคนสวยคนนั้นครับ
ดิฉันอัมพิกาเดชสุวรรณชัยชื่อเล่นก็ชื่อจูนะคะ
นะครับคุณรัตน์ครับในฐานะนะครับผู้นำผู้บริหารนะครับของ SMD Queen นะครับกับคำว่า
ค่ะ
SMD Queen นะครับขยายความนิดหนึ่งครับ
ค่ะ SMD Queen นะคะ S คือสู่ความสำเร็จอันยิ่งยิ่งใหญ่นะคะ
ครับ ครับ
M คือ Money คือเงินเยอะๆ
ครับ ครับ
D คือยอดแห่งความมหัศจรรย์ของการดีของชุดของเงินนะคะ
อืมครับ
มันแล้วก็ยังมีทิ้งท้ายคำว่า Queen Queen คือราชินีแห่งความยิ่งใหญ่ของความสวยงามค่ะ
ครับ อ๋อนะครับคุณจูนนะครับจากนิยามตรงเมื่อกี้นี้นะครับมันทำให้หมายความว่านะครับความเขาเรียกว่าเป็นนวัตกรรมนะครับของ Product ที่นี่
ค่ะ
นะครับซึ่งเป็นชุดกระชับสัดส่วน
ค่ะ
มันเป็นนวัตกรรมยังไงครับ
ค่ะพอดีว่าสินค้าของเราเนี่ยนะคะทำมาจากฟาอินฟราเรดคือหินแร่พลังงานนะคะเขาบอกแรงสั่นสะเทือนของมันเนี่ยสองแสนสี่หมื่นครั้งเนี่ยนะคะมันแรงมากเลยค่ะนะคะเพราะฉะนั้นไขมันที่เราสะสมอยู่ในร่างกายเราเนี่ยค่ะอยู่ไม่ได้ค่ะมันต้องขับออกนะคะทางเหงื่อบ้างทางปัสสาวะบ้างอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ ครับ อ๋อ อะฮะ ครับ ครับ อะฮะ ครับอะฮะ
แล้วก็
ครับ
เอ่อคนไหนที่มีปัญหาเรื่องไขมันเยอะๆนะคะอ้วนนะคะ
โอ้ อะฮะ
นะคะตัวเนี้ยค่ะนะคะใส่ไปนะคะ
ครับ อืม
ระยะหนึ่งอะค่ะไขมันต่างๆจุดนี้ค่ะก็จะสลายไปนะคะ
ครับ ครับ
กำลังจะบอกว่าวันนี้คนผอมก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีไขมันนะคะเผลอๆไปตรวจคอเลสเตอรอลนี่สามร้อยกว่าอีกนะคะถูกต้องสูงกว่าคนที่อ้วนอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะผอมหรือจะอ้วนเนี่ยนะคะขอให้นะคะเรียนเชิญนะคะมาลองผลิตภัณฑ์นะคะเพื่อสุขภาพของตัวเองนะคะค่ะ
เออ สูงด้วยใช่ครับ ครับ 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 อ๋อ
บางครั้งอาจจะมองไปว่าอุ้ยเราเป็นคนที่ผอม
ครับ
ไม่เห็นจำเป็นต้องใส่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆแล้วค่ะสินค้าของเราเป็นสินค้าสุขภาพนะคะ
อืมอือฮึ ครับอะฮะนะครับคำว่าผอมนะครับกับคำว่าสมสัดส่วน
ค่ะ ค่ะ
นะครับคุณรัฐขยายความนิดหนึ่งครับเพราะว่าบางคนผอมเนี่ยมันก็ <chuckles> ไม้บรรทัดเลยนะนะครับแต่ว่าบางคนเนี่ยที่มีรูปร่างโตขึ้นมาแต่ว่าเขามีโค้งมีเว้าของความเป็นผู้หญิงคุณรัฐขยายความนิดหนึ่งครับ
อ๋อคำว่าผอมกับคำว่าอ้วนนะคะ
ครับ
เพราะว่าตัวเองอ่ะเป็นเป็นใช้คำว่าคำว่าอ้วนอ้วนแล้วอยากผอมนะคะ
ครับ อืม
ไม่มีผู้หญิงคนใดหรอกที่อยากจะเป็นเป็นอาการที่ว่ายัวย้ายแล้วหย่อนแล้วก็ยานนะคะ
ครับ
เพราะว่าปกติแล้วค่ะหลายยอค่ะแปดยอเข้ามารวมอยู่ในตัวเองนะคะ
<laughs> หลายยอเลยนะเนี่ย
พอได้สัมผัสผลิตภัณฑ์แล้วบอกได้เลยว่าสิ่งคำว่ายอเนี่ยหายไปเลยค่ะ
<laughs> ครับ อะฮะ อ๋อ อะฮะ
เพราะว่ามันได้สิ่งทั้งหลายอย่างนี้ออกไปหมดจริงๆค่ะในเรื่องของไขมันส่วนเกิน
อืม
และสิ่งที่ดีที่สุดของไขมันส่วนเกินออกไปแล้วเนี่ย
อืม ครับ ครับ
มันยังช่วยในเรื่องของระบบการไหลเวียนของเลือดนะคะ
อ๋อ
ปฏิกิริยาของการไหลเวียนของเลือดผู้หญิงเราพออายุสามสิบอัพขึ้นไปเนี่ยอาการที่ไม่พึงปรารถนาคือฝ้าบนใบหน้านะคะ
ครับ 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 อ้อ
แต่ของเราเนี่ยสุดยอดนะคะ
ครับ
มันทำให้ฝ้าบนใบหน้าของดิฉันเนี่ยได้หายไปหมดสิ้นเลยสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นกับตัวเอง
อ๋อ อืม
และจากตัวดิฉันเองอ่ะจากอดีตเคยน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสี่กิโลนะคะ สมัยอดีตเขาเคยเรียกว่า
เดี๋ยวฟังผิดหรือเปล่า
ฟังไม่ผิดเลยค่ะ หนึ่งร้อยสิบสี่ กิโลแน่นอนค่ะเขาเรียกบอกกันอย่างภาษาที่ว่าพูดกันง่ายๆ
โอ้
เขาเรียกกระเทยควายค่ะขอโทษนะคะ
โอ้
หรือว่าเขาเรียกว่าสาวประเภทสองที่แปลงมา
<laughs> ใหญ่มากเลยนะ
แต่ดิฉันมีลูกนะคะ
อ่าฮะ
มีสามคน
อ่าฮะ อ่า
อ่า แต่บอกได้เลยว่าสิ่งที่ได้จาก
อ่า
SMD หรือว่าชุดมหัศจรรย์เนี่ยทำให้ฉันเปลี่ยนเปลี่ยนรูปร่างได้อย่างแน่นอนค่ะ
ครับ อ่า เออ โอ้นะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
สิ่งมหัศจรรย์อันดับหนึ่งก็คือนะครับก่อให้เกิดสุขภาพที่ดี มันคือสิ่งมหัศจรรย์อีกอย่างหนึ่งไหมครับ ในเรื่องของธุรกิจครับคุณจูนครับ
ค่ะของเราก็จุดโดดเด่นคือทางด้านแผนการตลาดนะคะ
ครับ ครับ
ของเราเนี่ยนะคะ ตั้งแต่ที่เห็นเห็นมาเนี่ยค่ะ หลายๆบริษัทก็ไม่มีแผนใดนะคะ ที่เท่ากับแผนแผนของบริษัทนี้นะคะเขาบอกวันนี้นะคะ
อืม อ่า ครับ
คุณจะซื้ออะไรก็ได้นะคะเพื่อดูแลตัวเองอะนะคะให้ได้
ครับ ครับ
สองหมื่น พี วี นะคะ
อืม
นะคะ วันนี้คุณก็ได้เป็นสมาชิกของบริษัท SMD โดยสมบูรณ์แบบนะคะ
อ๋อครับ
ค่ะเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ
ครับ
วันนี้คุณใส่ดีแล้วนะคะคุณก็ไปแนะนำต่อนะคะแนะนำใครแนะนำคนที่เรารู้จักนะคะอาจจะเป็นญาติ
ครับ ครับ ครับ
อาจจะเป็นเพื่อนนะคะ
ครับ
เพื่อนของเรานี่ก็แตกได้เยอะมากเลยนะคะเพื่อนสมัยเรียนเพื่อนสมัยทำงานเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ นะ
เยอะมากเลยเพื่อนสมัยที่เราไปเที่ยวเคยรู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ
นะครับอะฮะ ครับ อืม
แผนการตลาดของเราทำง่าย
ครับ
หาหนึ่งคนเนี่ยนะคะนะคะ ซื้ออะไรก็ได้ สองหมื่น พี วี เท่ากับเรา
อาอา
เราก็ได้ผลตอบแทนไป สี่พัน บาทนะคะ
หนึ่งคนนะครับสี่พันบาทครับ
ค่ะ สี่พันบาทค่ะค่ะ วันนี้ เราก็ยังมีเพื่อนอีกเยอะนะคะไปหาคนที่สองอีกซื้ออะไรก็ได้เหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ ครับ
สองหมื่น พี วี เราก็ได้อีก
อา
สี่พัน บาท
อา
นะคะ
ครับ
ยังไม่พอนะคะ ที่นี่ยังจ่ายให้อีกนะคะเขาบอกว่าใช่ค่ะ
สองเด้งแล้วนะเมื่อกี้เนี่ยครับ ครับ อะฮะ
นะคะ เขาบอกว่าวันนี้นะคะ
ครับ
มีผลตอบแทนให้อีกวันนี้นะคะหาสองคนไม่พอต้องหาถึงสามนะคะเพราะเราเพื่อนเยอะมากนะคะ
ครับ อา อ้อ ครับ
วันนี้เม็ดที่สามเนี่ยค่ะ บริษัทให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยค่ะ สองหมื่น พี วี เขาให้ สองหมื่น บาทนะคะ
โอ
เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ
้
คุณหาเพียงแค่สามคนคุณได้นะคะ
อา
สองหมื่นแปดพันถามว่าพอไหม
อา
ยังไม่พอค่ะบริษัทยังจ่ายให้อีกนะคะ
เออ
เขาบอกวันนี้แผนของเราเป็น binary
อา
มีซ้ายมีขวานะคะ
อา
วันนี้ซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งจับคู่กันชนกัน
อา อะฮะ ครับ ครับ
ได้อีกคู่ละ สองพัน
อ๋อ
นะคะ มหาศาลมากเลยนะคะ
เมื่อกี้สี่พัน สี่พัน นะครับ
ค่ะ
สองหมื่น สองหมื่นแปด
ค่ะ
บวกอีก สองพัน กลายเป็น
สาม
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 หมื่นบาท
หมื่น
หมื่น
นะคะเพราะฉะนั้น
ผมคำนวณถูกใช่ไหม
ถูก
ค่ะ
อ้อ
ต้องค่ะ
ถูกต้องเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ
อะฮะครับ
คุณซื้อผลิตภัณฑ์ของเราใส่แล้วนะคะวันนี้คุณไปแนะนำเพื่อนๆนะคะเพื่อให้เพื่อนๆนี้มีสุขภาพดีเหมือนเรานะคะ
ครับ ครับ ครับ
มีรูปลักษณ์ที่ดีนะคะ
ครับ
มีสรีระที่ดีนะคะมีบุคลิกที่ดีแต่วันนี้คุณได้เงินกลับมาฟรีเลยค่ะ
ครับ ครับ โอ้
แต่หลังจากนั้นนะคะ มันก็ยังไม่พอนะคะ เมื่อปีที่แล้วดิฉันได้มาทำธุรกิจตัวนี้นะคะสำหรับปีที่แล้วดิฉันก็ได้เจ็ดหลักนะคะ
ครับ ครับ
ได้ไปล้านกว่าบาทก็ถือว่าประสบความสำเร็จพอสมควรนะคะแต่ในปีนี้
โอ้ อ้อ ไม่พอสมควรแหละ เยอะเลยครับ
ค่ะใน
ค่ะ
เจ็ดหลักเลยครับตั้งเป้าเท่าไรครับครับ
ปีนี้ดิฉันก็ค่ะ ดิดิฉัน ดิ ดิฉันก็คิดว่าปีนี้นะคะ ดิฉันก็พาทีมงานนะคะ ทั้งใหม่แล้วก็ทั้งเก่านะคะ
ครับ
เราก็มารวมพลังกัน แต่เราก็จะปรับเปลี่ยนในการที่ทำใหม่
ครับ อืม
ล้านกว่าอาจจะยังไม่เยอะนะคะปีนี้เราก็อยากจะทำให้ลูกทีมเราได้ล้านกว่ากันทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม อืม ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้พวกเราจับมือกันก็จะสำเร็จไปพร้อมๆกันอย่างเงี้ยค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในปีนี้นะครับ
ค่ะ
นะครับทาง SMD Queen นะครับได้เลือกใช้สื่อนะครับที่จะปรากฏขึ้นในออนไลน์ด้วยนะครับซึ่งจะเป็นอีกหนึ่งหนทางนะครับในการทำงานที่ง่ายขึ้นนะครับในมุมมองของธุรกิจนะครับคุณรัฐครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะครับอยากจะฝากอะไรนะครับทิ้งท้ายให้กับท่านผู้ชมบ้างครับ
อ๋อ ในมุมมองของธุรกิจอันนี้บอกได้เลยว่าของเราไม่จำเป็นจะต้องคัดสรรจากคนที่มีความรู้หรือว่าคนที่รวยนะคะ
ครับ ครับ
ถ้าเราต้องการดูแลสุขภาพด้วยตัวเราเองโดยที่ไม่ต้องพึ่งแพทย์หรือทางการแพทย์ทางฉบับของหลายๆแบบที่จะมาช่วยดูแลในเรื่องไขมันนะคะ
ครับ ครับ อ่าฮะ อ่าฮะมีดหมอไม่ต้องมาแตะฉัน
มีดหมอไม่ต้องมายุ่งนะคะ เพราะตัวเองก็อยู่ใกล้ชิดกับหมอทำไมไม่เลือกทางการแพทย์
<laughs> เออ อ่า
แต่ไม่อยากให้มันเสียเวลาไหนๆเราจะเสียกับในเรื่องของร่างกายแล้วเราต้องได้สิ่งที่ตอบแทนกลับคืนมานะคะ
ครับ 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 ครับ
เพราะตัวนี้บอกได้เลยว่าเราเสียเงินเพียงระยะสั้นนะคะ
ครับ
เพราะเขาตอบโจทย์ให้เป็นอาทิตย์
ครับ
อ่าเดือนหนึ่งตามดาปริญญาโทเดือนหนึ่งก็จะได้แค่สี่หมื่นห้าหมื่นหรือว่าแสน
ครับ ครับ
แต่ของเราเลือกได้อาทิตย์ละสามแสนนะคะ
อ่าฮะนะครับเรียกว่า
เพราะตัวเองได้มาแล้วค่ะ
สวยแล้วเลือกได้
สวยแล้วเลือกได้ค่ะ สวยแล้วรวยค่ะ
<laughs>
ชีวิตค่ะของที่ฉันบอกได้เลยว่าฉันสวยฉันรวยฉันมีความสุขค่ะ
ครับวันนี้นะครับดีใจนะครับที่คุณรัฐแล้วก็คุณจูนนะครับในฐานะผู้นำผู้บริหารได้นำสิ่งดีๆนะครับมามอบให้กับคนไทย
ค่ะ
มามอบให้กับคนทั้งเอเชียนะครับมามอบให้กับคนทั้งโลกนะครับแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคุณรัฐคุณจูนนะครับคงจะให้เกียรติกับรายการของเราบ่อยๆมาให้ความรู้ดีๆนะครับกับ
ค่ะ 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 ยินดีค่ะ
Super Model Networks กับผมกิรติอนันต์ชวนชัย วันนี้ต้องขอลาไปก่อนขอบพระคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ